สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC บ้านแสงทองฟินแลนด์แล้วก็อีกหลาย ๆ บ้านนะครับ แล้วก็FC หนุ่มแสงทองฟินแลนด์นะครับ พี่น้องครับพอดี มื้อนี้นะครับ ว่าเนี่ยจริง ๆ ผมสิมาหาบ่าวต้อมน้อย100ล้านเราบ่อยู่นะครับเรากลับบ้าน มื้อนี้ผมก็เลยโทรหาแล้วแล้วว่าอยู่แล้ววันที่นี้สั่นกำลังเฮ็ดคอกงัวนะครับ ผมก็เลยมาบุกอาณาจักรของบ่าวต้อมน้อยร้อยล้านว่านางทำอะไร แต่ละวันแต่ละมื้อว่าเราเฮ็ดอีหยังแน่ นะครับบางทีเขาถ่ายแต่อยู่ในออฟฟิศหลายมันก็เซ็งๆพี่น้องเขาก็ต้องมาถ่ายแบบ บรรยากาศทั้งนอกบ้างหมองอื่นบ้างแบบว่า ชมนั่นชมนี่มองนั่นมองนี่นะครับ ว่า บ่าวต้อมเองเนี่ยเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหรือว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้เพิ่นฮอดไสแล้วเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับพี่น้องตอนนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับ นี่ ทางเข้า อะไรนะสวนบ้านสวนนิลุยชาแนลหรือคอกงัวของบ่าวต้อมน้อยร้อยล้านนั่นเองนี่พี่น้องครับ ถึงแล้วนี่เราก็จอดตรงนี้ นี่ปะต้องไปกวนเพิ่นเดี๋ยวนี้ถึงแล้วนะครับ ถึงอาณาจักรบ่าวต้อมน้อยร้อยล้านแล้ว
ผม
โอ้สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับเฮ็ดหยังเลย
สวัสดีครับ ของง่วงไหมครับผม
เฮ็ดคอกงัว
ครับผมมือแล้วครับเดี๋ยวใหญ่ง่วงมาแล้ว ง่วงเสียต่อมครับเจ๊อยู่ครับ
นี่ตัวงามๆเนี่ย เอาคือเขียนหมายเลขไว้พร้อม
มันเป็นใน
โคตรป่ะ
น่าจะแม่นครับฟาร์ม
อ๋อ
มันจะลำดับที่เท่าไหร่ทีนะ
อ๋อ
ลูกตรงที่เท่าไหร่ว่าอย่างไรมั้งผมว่าอย่างไรครับผมถามเลยแต่ของฟาร์มเพิ่น
โอ้ นี่สวัสดีเจ้าของฟาร์มนะครับนี่ลุยชาแนลนะครับอาร์ตเลิศเลอ
สวัสดีค่ะ
อาโถเอาจริงเอาจังอีหลีเลยพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเนี่ยอันนี้พันธุ์อะไรนะครับ เจยุ้ย
อเมริกันบราห์มันค่ะ
อเมริกันบราห์มันโอ้ตัวหนึ่งเป็นแสน ถึงไหม
400,000ก็มี
เนี่ยของเรานี่ตัวเท่าไหร่
ต่ำสุด270,000 280,000
เนี่ย พี่น้องครับ จริง ๆ เนี่ยระยะนี้นี่งัวกับควายเป็นราคาเนาะ
ว่าอันนี้อันพันธุ์นี่มันมีใบเพชรดีกรี
คือ
มันเป็นงัว ยุโรป
อ๋อ
พันธุ์มันมาจากสหรัฐอเมริกา
คือเอาไงใบเซอร์นั่นแหละมันบออ๋อ
แม่น มันจะบ่คืองัวธรรมดาบ้านเฮาแต่ถ้าเฮาเฮ็ดใบเสียโตหนึ่งนี่ก็ส่ำงัวราคาบ้านเฮา
อ๋อก็คือถ้าใบรับประกันเสีย ก็ไม่ได้มีประโยชน์
แม่น แม่น
เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว
ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
อ๋อ โอ้
นี่คือจั่งซี้ถ้าเขาลักไปนี่ก็ได้ส่ำงัวบ้านเฮา
อ๋อก็คือไม่ได้มีประโยชน์
บ่ได้มีประโยชน์
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีใบที่ว่าด้วย
แม่นถ้าบ่มีใบเพชรดีกรีก็
จบเลย
จบ
ก็คือซ้ำงัวทั่วไป
แม่น
โอ้
รู้มาผมบ่
นะครับ
เขาถึงได้ตีเบอร์ไว้ไง
โอ้จะว่าอยู่ไอ้ว่าเอ้าคือมีหอดเบอร์มีหยังอ๋อเห็นแล้ว
โทรศัพท์นี่ โทรศัพท์บาเจ้า
นะครับว่าอยู่คือมีหมายเลขทะเบียนที่บ้านตีไว้พร้อมนะ
ตีไว้ก็คือตามใบก็ตามเบอร์อยู่โตมันเลย
อ๋อ
จะเอาตัวนี้ไปแฝงใส่ใบอื่นก็บ่ได้
ไม่ได้อ๋อ
สมมุติว่างัวตายปุ๊บ
ครับ
เฮาสิเอาตัวใหม่มา แฝงมาเป็นตัวนี้ตัวนี้จังซี่ก็บ่ได้
ก็ไม่ได้สวมบ่ได้เอาง่ายๆ
ไม่ได้ ไม่ได้
คือส่งไปแต่หิวแห้งให้ลูกพี่
เอา
นะครับ
เอาป่ะ
ผมว่าเนี่ยมาผมว่าเนี่ยว่ามาหอดเอาไม่ผู้อยู่นะ
นี่ครับ ของหวาน
เออ โอ้ถากไม่ถากไม่งามนะพี่น้องสวยมากแต่ละตัวนี่ ถ้าเป็นผู้ชายนี่บอกให้เลยว่า กล้ามกำยำเลยอะไรอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผู้ยิ่งเบิดบ่ครับนี่
นี่เบิดแม่ม่านเบิดครับนาใกล้อ้อกแล้วนะน้องไทยละสองตัว
โอ เนี่ย สวยอ่ะโอ้ นางดูดีมากเลย
แล้วเขามาใหม่เนี่ย
อันนี้ครับอาตอม
แล้วเขามาใหม่
เขาไม่อีกยักตัว
นี่เด็เอาใจแล้วของมาเถอะ
โอ้ใหญ่มาก
นี่เสียวของมันนี่ได้หน่อยละ
อ๋อ
จีรักให้เนี่ย
นี่ยัง
ของหวาน
โอ้ได้
เอาว่า
ว่าอยู่ อยากอยู่มากเลยบอลได้รับฉันดอก
รับที่หุ่น
ก็ได้ขี่รถเขามาลวนนะ
อันถ่ายคลิปไว้ อัดคลิปไว้
<laughs> อย่างของหวานเขาเรียกอะไรนะถั่วดำ
แม่นครับ เจ้าโทรศัพท์ไม่ใช่เอานี่
อะไรโอ้ยบอนิ่มหวานโผด
สิบเบิ้งฮะ
นิ่ม
เอาอันมีคือเพิงหมูกินเพิง
โอ้ ย
หุ่นคืออยู่
โอ้ยเศร้าแล้วสมือน่ะเศร้าแล้ว เศร้าอ้วนแน่แล้ว
แห้ง เอาอยู่ไหม ผมจะเอาให้
หาแต่แนวอ้วนแม่ก็กินได้บาวต่อมบ่ไหวบ่ไหว
ข่อยพวกวันได้ข่อย
ผู้กินนิดเดียวแล้วอ้วนนี่ตี้มันลำบากท่านเอ้ย
โอ้ยแซ่บด้วยนี่ ขอบอกด้วยนี่
ออกมาทำเพื่อเรื่องหันกันได้
ลอง
นะครับพี่น้อง ถั่วดำใส่ข้าวโพด ของหวานนะครับพี่น้องมาชิมกันพี่น้อง คนตัวเล็กแต่ใจใหญ่เลี้ยงของใหญ่พร้อมก็คือบ่าวต้อมนี่แหละ <laughs> โอ้นี่อ่างเขาใส่อย่างแน่ในตอมนี่หญ้าอย่างเดียวบ่หรือว่ามีหัวอาหารนำ
แม่นยาหัวหันน่ะมีอาหารมี
หญ้าในเปียหรือหญ้าหยัง
อาหารคนอาหารเร็วเฟื่อง
หญ้าในเปียหรือหญ้าหยัง
เลยเนี่ยแนวทั่วไปเนี่ยเคี้ยวบ้านๆเนี่ย
แต่บ่ได้ให้ยีดแม่นบ่ บ่มองเห็นก็เจ้าให้ยีดพร้อมนะ
นี่ งานก็ได้
โอ
งานบ้านๆเราเกี่ยวเอาน้ำให้หน้าเนี่ย
้ ยาบ้านๆ
กิน กินแนวบ่มีเหี้ย มันกินที่แต่เต็มปาก
<laughs> แลนแล้ว หิวแห้งเนี่ยแลนมาเลย เออหิวแห้ง แลนใส่ได้ไหม
กินแล้ว
อันนี้ต้องเกี่ยวมือละหลายรถประตอม
บ่บ่ได้ให้กินได้กินนี่แล้วต้มนี่แล้ว
แม่นบ่
กินหัวอาหารกินเฟื่อง
หัวอาหารเป็นหลัก
หัวหางก็บ่ได้กินหลายกินข้าวเที่ยง
กินเฟื่อง
อ๋อ
กับข้าวโพดหมักโอ้กับข้าวโพดบด
ข้าวโพดบด
ต้นข้าวโพด
เครื่องผสมยังกับผสมมันสามบ่ ประกันผมค่อยเบิดได้หมดแล้ว มา ขึ้นบนห้องมาก
ตาหักหาย
อยากมากว่าขึ้นมา
เบลเลอร์เลย
เออสิแยกไหมวัน
เอ้ย
แยกมันอยู่คนละ
พวกคอกคุณบ่
ผมต้องการเป็นอย่าง
แยกเป็นอยู่คนละฝั่ง
มันอยู่นำกันมันขึ้นมันเป็นโค้งกันจังเห็น
มันเป็น
ตาหักหายงัวไหม
สั่งไปแล้ว3-4 เดือนชัวร์ที่ได้พอดีซุ่มอยู่ออกลูกพอดีซุ่ม
เอาเดี๋ยว
หน้าตาดีอ่ะ สวยอ่ะ อร่อยไหมหนู แซ่บบ่ เสียงกินเพิ่นนะ ถ่ายแต่คนนะพี่น้องเขาต้องถ่ายงัวนำเด้ มึงเทื่อเบิ่งแต่คนแล้วเซ็ง
อยู่นี่แล้วมันได้พี่ ครับมันก็เฮ็ดแล้วจะโอน เขี่ยยังมานั่งเล่นอยู่พี่ละ
เออแต่เย็นน่ะต้อม
เย็นดีครับ
อันนี้ไอ้เป็นอันสันไทยจริงแต่มันบ่ฮ้อนไหม
มันโล่ง มันโล่งดิอากาศมันโล่ง
อากาศเย็นดีอ่ะ
เย็นเย็นกว่าในบ้านอีกเย็นกว่าแถวบนอีก เย็นดี
คือเห็นหน้าโจโลแท้กินเถอะแม่ <laughs> กินกินกินเร็วๆเห็นหน้าโจโลกินเร็วๆกินได้หลายกินได้หลายบำรุงบำรุง สีขาวสองสีส้ม 4 5 6เนี่ย เธอสวยกว่าเพื่อนเลย หุ่นดีหน้าตาดีมากเลยเธอ เลิศ สวยมาก หุ่นดีดี นี่คืออาณาจักรทั้งเบิดนะครับของบ่าวต้อมน้อยร้อยล้านกับ เจนิลุยชาแนลนั่นเองนะครับจริงๆอยู่กับธรรมชาติพี่น้องอยู่ท้องไร่ทุ่งนา แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็บางอย่าง ทั้งเลี้ยงงัว
มีไอ้
แล้วก็อันใดได้หลายอย่างสิอันนี้ก็ เฟี้ยงอัดแทง จัดไปเต็มถือว่าโกดังก็ได้ จัดไปเต็มโกดัง นะครับคือเต็มเลยแล้วก็ อยู่แบบธรรมชาติแบบบ่ได้อิหยังใหญ่มากมายเด้ครับเพิ่นอยู่แบบ ปกติธรรมดานะครับ ก็บ้านหลังใหม่ก็สวยงาม จะอยู่ข้างหน้าบ้านฝั่งพุ่น นะครับเนี่ยย่างเบิ่งนี่ก็เป็น โกดังที่เก็บกองเฟืองไว้ให้น้องงัว นะครับที่จะได้ทานเป็นปีๆอะไรอย่างนี้ อัดไว้อัดไว้ก็เต็มนะครับโรงสี เอาไว้สีนั่นสีนี่สีเขาบดนั่นบดนี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปใส่เราจะคว้างเพิ่น อู้ หมูหมากาไก่ก็หลายเด้อพี่น้อง หมูเห็ดเป็ดไก่ก็เยอะ นี่ไงไก่ก็หลายเด้อพี่น้องปลาก็หลายสองสาสามสา ปลาก็เยอะ เนี่ยไก่ก็หลาย มักอยู่เด้บรรยากาศบ้านเพิ่น มีฮอดห่านเพิ่นเด้อพี่น้อง ดูสิ นี่ครับ ห่านก็มี นี่ ห่านก็มี ไก่ก็หลายเป็ดก็หลาย งัวยังอีก3ตัวนะครับที่บ่ทันเอาไปนะครับ โอ้ น้องห่านไล่แล้วไปหนี ฮะโอ้ยังเหลืออยู่บ่
แกงเส้นปลาแหม่ผักติ้วแหม่
โอ้ผักติ้วอ๋อ
แกงเส้นปลาเนี่ยแกงเส้นซุปมื้อเช้ามื้อเช้าซุปเหมือนกันมื้อเช้านี่
แกงใส่ปลา อันนี้ก็
มื้อเช้าเอาไปซุปเคยกินอยู่บ่
ซุปผักติ้วนะเคยเดี๋ยวเนาะ
แม่น
ซุปใส่เสียนบ่
ตัดมื้อเช้าแม่นมื้อเช้าตัด
ต้นผักติ้วงามๆพี่น้องออก ตัวออกผลแล้ว โอ้ลุงนอนเลย โอ้บรรยากาศสุดยอดเป็ดลอยน้ำอยู่
ฮะ
เยอะแยะอาหารการกินเพียบอยู่นี่ อันนี้ต้นยังคือต้อมนี่
หมกไฟ นี่หมากมัน
โอ้บอกไฟ
นี่หมากมัน เป็นหมากกันเลย
โอ้ยต้นหน่อยๆคือเป็นหมากไว้แท้ เออขอทา ขอทาขอทาพันเฮีย ไปนึกว่าเขาสีลาดคอนกรีตไปเบิดเลยบ่หรือยังไง
รับไปห้องน้ำ
เนี่ยเป็น
อ๋อทางยางบ่
รับไปห้องน้ำ
ทางยางไปของมัน
โอ้ตอนเนี่ยมองเป็นใหม่เหลือคือเก่า
ยังอีก
มันอันนี้มันต่ำนะตัวนี้มัน
อ๋อ
มันสุด
สุดลงมันต่ำมาอย่างไงมันเพียงกัน
ครับพ่อ อ๋อ
เที่ยวขึ้นให้มันเพียงกันนี่
สองตัวง้อไปซะได้แหละเอาตัวง้อขึ้นมานี่ก็ดูตัวนี้ปวดตัวนี้ ครับเอาดินดอกขึ้นหน่อย
บ่มีแสลงบ่พี่โอ๊ต
เออไม่เลี้ยงมันดันบ่ขึ้น
ย่างขึ้นได้ออกแล้วนะ
นั่นแล้ว เอาละพี่น้องครับมื้อนี้มาอุ่นอัวน้องต้อมพ่อแล้วนะครับบัดที่นี้จักหน่อยก็สิออกไปเฮ็ดงานต่อเด้อนี่
ว่ากินเขา ฮะกินเขากันถ่ายไว้ได้กินเนี่ย
เดี๋ยวอันคลิปหน้าพ้อกันนะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกอยู่ว่าตอนที่ งัวได้มาเพิ่มอีกแล้วครับมันออกลูกอีก ถาวน้องมันถาวน้อง
ขั้นต่อไป
น้องว่า
ถาวน้องงัว โอเคครับเราคลิปนี้ผมกับบ่าวต้อมกับไอโอ๊ตนะครับเดี๋ยวลาสำเร็จไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
ครัับ
บ